โอเคทุกคน สบายดีทุกคนนะ มื้อนี้ก็พบกับช่อง Lon Racing คือเก่า มื้อนี้มานั่งลิ้นชิวๆเนาะ เดี๋ยวสิมารีวิวกล้องให้เบิ่ง นี่เนาะเป็นกล้องสองตัวนี้เนาะ ราคาต่างกันหลาย สิมาบอก ข้อดีข้อเสียของมันเนาะอ้อมือก็ลอกขนาด ตัวนี้เป็น EKEN H เก้า R ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็บางทีก็อิงตามร้านเนาะบางร้านก็ถูกบางร้านก็แพงแต่ว่า ต่ำสุดกับ บ่หลุดพันหนึ่งนะตัวนี้ แล้วมาตัวตัวนี้ ตัวนี้แปดร้อยบาทเนาะเก่าแฮงขนาดนี้ได้สองปีแล้วแบตก็เสื่อมแล้ว ตัวนี้ ถือว่า ซื้อไปแบบ เสียเงินล้านๆเนาะตัวนี้ เบิ่งนี่ปะไว้โดนเป็นแบบมึงเมือไปแบบนี้ ตัวนี้มันถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวนี้ โคตรช้าเลย แล้วก็ ฝากบอกทุกคนเลยว่า ถ้าบ่ สิว่าแนวใดวะ ถ้าจะซื้อต้องเบิ่งดีๆเนาะคือข้อยนี่ผิดพลาดแล้วเนาะซื้อตัวนี้ ตัวนี้ข้อยซื้อมา แปดร้อยบาทเนาะตามร้านขายเครื่องทั่วไป ปกติอยู่ใน Lazada นี่ประมาณ สองร้อย บาทนี่แหละสองร้อยปลายหรือว่า ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสิมาลองอันเทสให้เบิ่งเนาะว่ามันแตกต่างกันส่ำใด โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในกล้อง EKEN H เก้า R นะ มาทดสอบให้เบิ่งเลยว่า ความละเอียดมันส่ำใด มุมมันจะเป็นคล้ายๆน่าจะเป็นแบบเขาเอิ้นว่าเลนส์วายบ่ประมาณนี้แหละ ความอันนั้นมันก็ความละเอียดมันก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวนี้ มันเป็นเลนส์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้สำหรับข้อยนะ มันก็ พอใช้พอใช้อยู่ ความละเอียดมันก็ ส่ำนี้แล้วเนาะพันต้นๆแล้ว ก็บ่บ่ส่ำจำพวก GoPro แล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ส่ำ เอาก็ เดี๋ยว ไปเบิ่งตัว ตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวนั้นเนาะกล้องตัวนั้นไปเบิ่งไป นี่เนาะ วิดีโอที่ถ่ายจากกล้องตัว ราคาแปดร้อยบาทเนาะ ความละเอียดจะประมาณนี้เนาะ ไวอยู่เนาะ <laughs>